ฮัลโหลค่ะ หลังจากที่ดินเนอร์เสร็จแล้วนะคะ นี่เลยจ้ะมาถนนคนเดินหรือเปล่านะ ก็บอกว่าเป็นแหล่งช้อปปิ้งนะคะ โอ้ต้องสู้กับเสียงนิดนึงนะ เป็นแหล่งช้อปปิ้งของที่นี่นะคะ คล้ายๆกับพวกสยามพารากอนทุกคนเด็ก แบบว่า
อยากอะไรก้อนหมวดเยาวราช
หมวดเยาวราชเอาจริง ดูภาษา เรามีแบบโอ้โห ตัวเล็ก เราจะหลงหรือเปล่า โห ใหญ่มากอ่ะ โอ้โห ร้านค้าเยอะมากจ้า อันนี้อะไรมีโชว์ด้วย
รู้ได้ไงว่าเราเป็นคนไทย
อ๋อเขาตีเหล็ก มีเหล็ก มีเงินขาย อันนี้อะไรอะคนเยอะจัง อ๋อ เฮทีเฮที
เต้าหู้เหม็น
อ๋อเขา
อุ้ยเขาลดเหรอเจวเวลรี่หน้าแวนเนาะ
เออ ดูบรรยากาศกันไปนะคะ เก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆ คนเยอะเวอร์ คึกคักมากมาย
อย่าลืมชานะ
โอเค เขาบอกว่าชาอะไรอร่อยไม่รู้อ่ะ ต้องได้ลองสักแก้วก่อนกลับนะคะ
แล้วจะหลับไหม
เราละ <laughs> กินเหมือนของหวาน
20元一瓶，全场红酒60元一瓶。
มีร้าน
全场清汤处理3.5折，3.5折，
อูรา อ่านเป็นรัสเซีย อ๋อรุสกี้
扯皮糖1 元一袋，
อ๋อ ลารัสเซีย
20元一瓶，全场红酒60元一瓶。
อ๋อฉันอ่านถูกละ อูรา มา เอ๊ะ ไม่มีธงไงก็เลยมองไม่เห็น
เอาแล้ว
นู่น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  นั่นแหละโอ้
แล้ว
อ๋อโอเค แต่เสื้อเขาเด่นไง อะไรเอ่ย ดูคึกคักเชียว อ๋อมีโชว์ หนังจิ้งจอก อันนี้คือเรากำลังเดินไปที่ร้าน Pop Mart กันนะคะ ไกด์บอกว่าหายาก ไกด์ก็เลยจะพาไปหาก่อน หลังจากนั้นก็ free time จ้ะ แสง อ๋อโอเคนี่มีร้านแบบเพียบ อืม มีหมด มีร้านชานะเนี่ย Spring Special อืม ดูแบบน่ากินดีนะ อ่ะ เซฟราค่ะ อืมอันนี้ชั้นใต้ดินแล้วนะจ๊ะ ข้างล่างแบบไม่วุ่นวายมากนะคะ อ๋อเฮที เฮทีนี่มันเหมือนเคยกินที่ออสเตรเลียไหม มีชาแอนคี ส่วนใหญ่ก็จะมีร้านที่เมืองไทยมีนะคะ พวกชาแอนคี คนเยอะมากจ้ะแม่ ไป เข้าไปดูสักหน่อย
วันนี้คนเยอะจัง
เยอะมากค่ะ ไปดูก่อน ไปดูเล่นๆกัน อ๋อ นี่มีใครอยากดูอะไรไหม สำหรับสาย Pop Mart นะจ๊ะก็ มาตรงนี้ได้เลยจ้ะเราแวะเข้ามาดูเป็นเพื่อนก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็ยืนรอตรงนี้ก่อนจ้ะ นี่ก็เป็นร้าน Pop Mart ข้างล่างนี้นะจ๊ะ ลงใต้ดินมาเลยจ้ะ ทางลงมา Pop Mart ง่ายๆเลยนะคะ ก็แค่ดูสัญลักษณ์ตึกสีเหลืองๆนะคะ ที่ตรงนั้นนะเขาจะเหมือนมีผู้หญิงสวยๆแต่งตัวเหมือนเป็นแบบ นางจิ้งจอกขาวอ่ะเรื่องเป็นนิทานพื้นบ้านที่ดังที่นี่นะคะ เขาก็จะเป็นตึกตรงนั้นใช่ไหมแล้วก็เขาก็จะออกมายืน ดีดที่เหลืออะไรสักอย่างนะคะตรงระเบียงอ่ะเราก็สังเกตคนตรงนั้นแล้วก็มันจะมีทางลงมาตรงข้างล่างนะคะ ก็เดิน ลงมาเลยเดิน แล้วก็หลังจากนั้นก็เลี้ยวขวาขึ้นบันไดเลื่อนขึ้นมาปึ๊บออกจากบันไดเลื่อนขึ้นจากบันไดเลื่อนมาก็เลี้ยวซ้ายตรงมาเรื่อยๆจะผ่านร้านชาวแอนทีส ข้างๆก็คือ Pop Mart เลยค่ะหาไม่ยากป้ายสีฟ้า เป็นร้านชาที่ไกด์แนะนำนะคะว่าต้องลอง แล้วก็ที่นี่นะคะ จะใช้การสั่งผ่านการสแกนนะคะ ถ้าเป็นคนไทยมาสิ่งที่ใช้ได้ดีที่สุดคือการมี Alipay นะคะ แล้วก็ใช้แอป Alipay อะสแกนได้เลย แล้วมันก็จะขึ้นเมนูมานู่นนี่นี่กดสั่งที่นี่เหมือนกับไม่ได้สั่งตรงหน้าเคาน์เตอร์ค่ะ ต้องสั่งผ่าน พวกลิงก์ที่เขาทำขึ้นมา QR code ที่เขาทำขึ้นมานะ แล้วก็ออเดอร์ก็จะเข้าไปที่เครื่องแล้วก็ผลิตมา แล้วก็วิ่งมารับตามคิวเลยจ้ะ ถ้าไม่มี Alipay ก็อาจจะลำบากนิดนึงนะคะที่นี่ เหมือนเป็นแบบว่าห้างใต้ดินนะคะ ทั่วๆไปเลย shop ก็โอเคอยู่นะ แล้วก็วัยรุ่นหมู วัยรุ่นเพียบค่ะ เหมือนบ้านเราวัยรุ่นเพียบตามห้างเนาะ แล้วก็แต่งตัวกันนะคะ เมื่อกี้ตอนเข้ามาก็เหมือนคนที่แต่งแบบอารมณ์แบบ เหมือนญี่ปุ่นนะเขาเรียกว่าอะไรอะ คอสเพลย์มาคอสเพลย์เป็นแบบเดินกันว่อนเลย ได้ feel แบบวัยรุ่นจริงจังมาก เดี๋ยวพอได้ชาเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกัน อ่ะตอนนี้เราอยู่ที่เซ็กซี่ชาแล้วนะคะเขาบอกว่าเป็นชาที่ต้องแบบมากินให้ได้นะ นี่มาดาม หน้าตามาดามค่ะ อันนี้ วิธีการสั่งง่ายๆเลยก็คือเดินไปหาพนักงานนะคะ แล้วก็ใช้ Google Translate ค่ะ ง่ายสุด เขาบอกว่าชาอูหลงนมของเขาอ่ะเป็นชาที่ ไม่รู้ดังหรือเปล่า แต่เราดันพิมพ์คำว่า favorite ไม่ใช่ famous tea thank you เจ๊ชา นี่ได้มาแล้วค่ะ ชิมก่อน อย่าชิมต่อหน้าเดี๋ยวเขารู้
สั่งร้อนเหรอ
เย็น อันนี้เย็น เย็นเจี๊ยบ
แล้วปาก แล้วมันเป็นไง
แต่ว่าไม่มีน้ำแข็ง
เอาเหรอแล้วรสชาติเป็นไง
มันอ่อนๆนะแต่อร่อยดีนะ
แต่มันเป็นกลิ่นนมปะ
แต่มันแทบไม่ค่อยมีนมเลยอ่ะเนี่ยชาเป็นหลัก
จริงเหรอ
ไปหาเดินดูราตรีข้างบนกันค่ะ ตึกเขาเรียกอะไรตึก นางจิ้งจอกขาวค่ะ สีเหลืองๆ เปล่าเพราะตอนเราลงมามีคนแบบแต่งตัวเป็นนางจิ้งจอกขาวแสดง เนี่ยค่ะที่บอกว่ามันจะอยู่ตรงปากทางลงที่จะไปปั๊บหมาดพอดี ขออภัยในความหน้าใกล้กล้องนะคะ เพราะว่าต้องตะโกนพูด <laughs> ไม่งั้นจะสู้เสียงเขาไม่ไหว
ถูกแล้วค่ะนี่ที่เมืองจีน
ค่ะ
เขาตะโกนคุยค่ะ
นี่
อ๋อมีมาโชว์อีกแล้ว
นี่เห็นไหมคะ ไปเดินลุย
เขาจะพามากินร้านใหญ่
อ๋อ ไป เดินดูบรรยากาศเป็นพลางๆนะคะ มีร้อยมะลิขายด้วย อ๋อ ตรงนี้ไงคะ ที่เป็นตึก IFS ดังๆอ่ะ ตรงนี้เป็นตึก IFS ที่คนเขามาถ่ายรูป ค่ะ เห็นหน้าตัวเองบ้าง งานศิลปะ IFS นี่ ที่เป็นแปล บรรยากาศตอนค่ำคืนนะคะ คือแสงสีมันเยอะอ่ะคิดนักท่องเที่ยวก็เลยน่าจะชอบมาเดินที่นี่ค่ะ แล้วบางคนก็จะถ่ายรูปตรงสี่แยกตรงนี้อ่ะไปดูกัน คุณมันคล้ายๆแบบสี่แยกชิบูย่าไกลๆไหม ให้ความรู้สึกนะคะนี่ คนก็จะเดินข้ามเก๋ๆ เนี่ยค่ะดูสิ แสงสีมันเวอร์วังมากนะคะ ที่นี่ทุกแล้วก็ทุกตึกอ่ะเขาพร้อมใจกัน เล่นแสงสี ดูภาพก่อนดูภาพก่อน เอ้ยน่ารักเชียว ซูมสิ ภาพจริงมันเป็นอารมณ์แบบสามมิติทะลุออกมาจากตึกนะคะ ฉันจะพูดว่าทะลุออกมาจากเตียง นี่ น่ารักเชียว แล้วเขาก็จะมีคุณตำรวจนะคะ มาคอยดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยเนาะ นู่นตรงนู้นก็มี ตรงนู้นก็มี นะคะ ให้ความรู้สึกปลอดภัย ได้เวลาแล้วหรือเปล่านะ ไปทางไหนกันต่อหรือจะกลับไป เราจะรอสามมิติรอบใช่ไหมคะ บุรี ได้ เต้าหู้เหม็นค่ะของขึ้นชื่อของที่นี่นะคะ ใครเป็นสายเต้าหู้เขาบอกว่ากินแล้วจะชอบ มันเป็นแบบของกินสำหรับ กินกับพวกข้าวต้มโจ๊กเบียร์แอลกอฮอล์ได้นะ แต่กลิ่นแค่กลิ่นมันจะแรงนะคะ ก็เลย เราก็เลยไม่กล้าลอง เราจะส่งตัวแทนไปลอง ไปเลย สู้ เอาสัก เล็กๆมา เล็กๆอ่ะ เล็กๆ ไปเลยค่ะ เล็กๆ experience เอาเล็กๆนะ อ่ะดูแล้ว ร้านอะไรเอ่ย นี่ของเล่นค่ะ เอา อ๋อ เอ๊ะ อะไรอ่ะ ที่นี่เขาก็มีเทศกิจเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ไปค่ะ โอ้โห ไปเดินดู เดินดู
ไปเราอะโดนอัดไปตั้งแต่อยู่บนรถแล้วอะ
อืม อืม คุณขาอลังการมาก โอ้นี่ผลไม้สดๆ
ชาผลไม้นะ
มีแบบฝรั่งฝรั่งสีชมพู นี่ยำค่ะยำ อืม
เพราะมันไม่แค่หมู
โอ้ไส้กรอกเบอร์เริ่มมาก มีเจลาโต้ด้วย โอ้อันนี้น่ากินนะเนี่ย อันนี้อะไรอะคะ อยากลองอยากลอง นี่ไงโทฟู โทฟูเอาไหม อ่ะไป
มีป่ะลองเดินไปเรื่อย
อืมอะไรเอ่ยจุรุงจุรุง อู้จุรุงค่ะจุรุง
โอ้โห
อ๋อเนี่ยอารมณ์แบบ เนื้ออะไรสักอย่าง
มันชื่อเต้าหู้เหม็น แต่มันไม่เหม็น แต่มันอร่อย
เหรอ อิ่มมากเลยอะ
ไม่ใช่เสี่ยวหลงเปานี่ ใช่
เหมือนเกี๊ยวไหมคะ
ซาลาเปาไม่ใช่เสี่ยวหลงเปา
What is name?
อีหมิง
อีหมิง
What is this?
I know but I don't know what is the name.
What is it?
Pork bun with soup like a เสี่ยวหลงเปา something like that.
เออ เอาไม่ใช่ <laughs> กำลังจะถ่าย เอาไหมอ๋อไม่เอา
Can you put in? I'm not eat for now.
อ่าโอเค เอ้ อ๋อโอ เค thank you เชีย
Thank you ค่ะ กินร้อน
เป็นไงบ้างอร่อยไหมคะถามความรู้สึก
อร่อยมากค่ะ
เต้าหู้ไหมอร่อยมากเลยเหรอ
แต่มันนี้ถูกกว่าปกติ
อยากลองแต่ว่าอิ่มมากจริง ไป
มาถึงเมืองจีนแล้วค่ะได้กินเต้าหู้เหม็น มันก็โอเคนะ
โห
เปิดเลยเปิดเลย กินกันตรงนี้แหละ คนละลูกคนละลูก นิดนึงอ่ะ
ไป ไปแล้วนะออยโอ้โอ้โอ้ความ
นะ ถ้ากัดอ่ะ
มันจะน้ำจะไหลใช่ไหม เราก็กินหน้าร้านเขา <laughs> อ่ะเต้าหู้เหม็นจ้า มีน้ำไม่จริงว่ะ
ต้องกลับ เขาให้กินทั้งแผ่นไปเลย
กินทั้งแผ่นไม่ได้ร้อน
ร้อนร้อนมันร้อน
ชื่อเสี่ยวหลงเปา
ไปตรงนู้นไปนู้น อ้าวตรงนี้ดีกว่า เหมือนเต้าหู้แบบใส่เครื่องอ่ะ เป็นอารมณ์แบบ เผ็ด เออ เผ็ดนะเนี่ยเผ็ดดิ
ไปกินเสี่ยวหลงเปาดิ
มันเผ็ดมันเผ็ด ต้องกัดกินจากข้างบนค่ะเพราะว่าโอ้โหมันมีน้ำอ่ะน้ำมันหยดตึงๆเลย เดี๋ยว
เดี๋ยวมาแจมด้วยนะ
แต่ มันไม่ได้มีกลิ่นนะคะมันคือชื่อเต้าหู้เหม็นแต่ว่า มันไม่ได้เหม็นหรอกมันแค่กลิ่นแรงแต่ว่า กินเข้าไปแล้วคือเผ็ดมากอ่ะ สำหรับฉัน
เฮ้ยมันไม่มีน้ำอ่ะ น้ำซุปไม่มี อ๋อเพื่อนคนอร่อย ทิ้งไม้ทำไมเสี่ยวหลงเปายังไม่ได้กิน เอาไปเลยหนึ่งไม้ ระวังนะมันไม่มีน้ำอ่ะปกติมันต้องมีน้ำด้วยป่ะ
ไม่เยอะไม่เยอะ
อันนี้ไม่เยอะเลยไม่มีเลยน้ำแห้ง เอาอีกไหม
เออ อันนี้เป็นเสี่ยวหลงเปาค่ะ แต่ว่า เต้าหู้เหม็นคือสำหรับเราคือเผ็ดอ่ะ สำหรับคนที่แบบชอบกินเต้าหู้แบบทรงเครื่องเผ็ดๆหน่อย ลองได้นะคะ
เผ็ดใช่ไหม
เผ็ด เดี๋ยวลอง ต้องกินตอนร้อนเนาะจะได้นุ่มๆ
อันนี้มันเริ่มแข็งแล้วเนาะ
มีน้ำอีกแล้ว
นี่มาแบบ
ไม่ถึงกับร้อนมาก แต่ว่า ต้องรีบกินค่ะเพื่อไม่ให้แป้งมันแข็ง ใช้ได้ใช้ได้
ท้องจะแตกแล้วจ้ะ
เดี๋ยวไม่กินกันโอ้เผ็ดนะ
อ๋ออีก20 นาที
เดี๋ยวนิดเดียวก็ถึงแล้ว
เผ็ด เป็นไงคะ
เดี๋ยวตาย
<laughs> กินในนี้ต่อแก้เผ็ด คือต้องมีขนมหรือว่าน้ำอะค่ะ standby ไว้เลยเพราะว่ามันเผ็ดอะ บาย let's go
เราไม่ต้องทรมานตัวเองในการกินนะคะ
ได้ลองแล้วไป โอ้ สุดยอดเลยโอ้
เนี่ยอร่อย คอลลาเจน
เต้าหู้เหม็นแสดงว่าเป็นของฮิตที่นี่นะคะมีขายหลายร้านอยู่นะ ฉงชิ่งสแควร์อันนี้เม็ด อยากซื้อของฝากแบบ กุบกิบอ่ะ มีร้านขายของที่ระลึกไหม หรืออยากซื้อแบบไหนกันช้อปปิ้งหรอ
เวลาน้อยไม่ซื้อหรอก
เหลือ20 นาที คืนมาก ร้านตีเงินเมื่อกี้ว่าจะดูห้องอะไรนะเครื่องประดับที่ร้านไหนนะ ลืมมันไปเถอะค่ะลืมมันไปละ อะไรเอ่ยไปดูไหมอะไรเอ่ย เอาละค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยว เราจะเดินซื้อของกันแล้วนะคะเพราะว่าอีกแค่20 นาทีจะต้องเดินทางกลับที่พักแล้ว วันนี้เดี๋ยวเรา จบตรงนี้ก่อนที่นี่นะคะแล้วค่อยกลับไปเจอกันอีกทีที่โรงแรมเนาะ คืนสุดท้ายของที่นี่ค่ะก่อนที่จะกลับบ้านไปเก็บบรรยากาศอีกรอบแล้วก็กลับบ้านเลยอู้ร้านนี้มีคน ต่อคิวเยอะมาก อ๋อ ขายเป็ด
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็กลับมาถึงที่พักเรียบร้อยแล้วนะคะ จัดกระเป๋า อาบน้ำชำระร่างกายเตรียมตัวเข้านอนแล้วนะคะ พรุ่งนี้ก็จะเดินทางกลับ ประเทศไทยกันแล้วนะคะ ก็ได้ตื่นสายขึ้นนิดหน่อยนะคะ สำหรับทริปวันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ออกเช้า 8 โมงนะคะ กลับมาถึงโรงแรมประมาณสัก 5 ทุ่มกว่าๆนะคะ ก็ถือว่าทั้งวันสำหรับตัวทริปภูเขาอวตารนะคะ ก็ ถ้าพูดว่าสำหรับคนสูงอายุไปได้ไหม เราก็มองว่าถ้าเป็นผู้สูงอายุที่เดินเหิน ไม่สะดวกแล้วอะค่ะ ก็ไม่ค่อยแนะนำ เพราะว่ามันมีทางที่ต้องขึ้นบันไดอะค่ะ เราสังเกตจาก หลายๆท่านที่เป็นผู้สูงอายุอะค่ะ เขาก็จะมีความลำบากในการเดินขึ้นบันไดนิดนึง เพราะว่า จากรถบัส สเต็ปที่มันจะต้องขึ้นไปเพื่อไปขึ้นลิฟต์แก้วอะค่ะ มันก็หลายขั้นอยู่นะ แล้วก็ดูทุกคนทุกท่านนะคะ เขาดูเหนื่อย แล้วก็ทำไมเราถึงว่ามันลำบาก ก็สังเกตเลยลงจากรถบัสมานะคะ เราจะเห็นว่ามีการขายไม้เท้านะคะ ถ้ามันมีการขายอะไรอะ แสดงว่าสิ่งนั้นอะมันก็สำคัญใช่ไหมล่ะกับการที่ต้องใช้ในการเดินทาง เราก็เลยแอบคิดนิดนึงว่าทางมันต้องไม่สบายเท่าไหร่แล้ว ถ้าต้องมีไม้เท้าขนาดนี้นะคะ แต่ถ้าสำหรับวัยแบบ วัยรุ่นหรือวัยกลางคนอะไรเงี้ยที่ยังพอเดินไหวอะค่ะ มันก็เป็นอะไรที่ไม่ได้สาหัสมากนะคะ ก็เดินเรื่อยๆ และที่โชคดีมากวันนี้คืออากาศมันเย็นกำลังสบายเลยค่ะ คือเราเดินไปเรื่อยๆก็จริงมีเหงื่อ แต่ด้วยความที่อากาศมันเย็นน่ะ มันก็เลยทำให้เรายังแบบยังมีแรงเดินไหว ยังรู้สึกสดชื่นกับธรรมชาติรอบๆนะคะ แล้วเขาก็ทำทางเดินได้ดีมาก แบบ มันแอบจะมีฝนโปรยนิดนึงนะคะวันนี้ แต่ว่าทางที่เขาให้ทำให้นักท่องเที่ยวเดินน่ะ มันเป็นปูนทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็พยายามตกแต่งให้มันเป็นแบบสีธรรมชาติ ดูเป็นไม้ ดูเป็นดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริงๆแล้วคือมันปูนเนี่ยแหละ ทำให้ไม่ว่าฝนจะตกอ่ะ มันไม่เฉอะแฉะ มันไม่เลอะเทอะนะคะ เดินได้เรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็ การจัดสรรเวลาวันนี้ถือว่าดีนะคะ แล้วก็ นักท่องเที่ยวอาจจะไม่เยอะมากเท่าไหร่ เราก็เลยใช้เวลารอคิวอ่ะ ไม่นานเลยในแต่ละสเต็ปนะคะ ก็จะมีขึ้นรถบัสขึ้นบันได ขึ้นลิฟต์แก้ว ต่อรถบัสอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้ใช้เวลานานมากนะคะ ก็ถือว่าโชคดีไป วันนี้ที่มา จากทริปที่มาเริ่มตั้งแต่ 31 พฤษภาคม จนถึงวันที่ 3 มิถุนายนคือพรุ่งนี้ค่ะ ที่เราจะเดินทางกลับ ก็วันนี้ก็เป็นวันแรกนะคะ ที่ฝนไม่ตกนะ <laughs> ดีมากค่ะ แต่ก็แอบไปเจอฝนข้างบนนิดหน่อย นิดหน่อยจริงๆ ตอนขึ้นไปที่ข้างบนแล้ว แล้วก็แอบใจแป้วนิดนึงนะ กลัวว่าแบบเฮ้ยฝนจะตกหนักแล้วเราไม่เห็นวิวนะคะ แต่มันกลับเป็นข้อดีคือมันตกหยิมๆตอนที่เราขึ้นไปอ่ะ มันก็เลยทำให้มีหมอกนิดหน่อย เหมือนกับภูเขาสูงมาก แล้วก็มีเมฆลอย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ดูสวยไปอีกแบบนะคะ พอถ่ายรูปมาก็รู้สึกได้ฟีล ที่แตกต่างจากแท่งหินทั่วๆไป ตามที่เราเห็นในรูปอะค่ะ ประทับใจกับภูเขาอวตารไหม ก็ ถ้าคุณเป็นสายที่ เห็นธรรมชาติเรารู้สึกสดชื่นนะคะ แล้วก็รู้สึก ชอบการเดินทางขึ้นเขาอะไรเงี้ย คุณก็จะ enjoy กับภูเขาอวตารนะ เพราะว่า มันไม่ได้มีอะไรอื่นนะคะ นอกจากไปดูไอ้แท่งๆๆๆๆเนี้ยแหละ แต่ด้วยความที่มันอยู่ในหุบเขา มันโอบล้อมไปด้วยธรรมชาติ ต้นไม้สวยๆ สีเขียว มีดอกไม้ปลูกข้างทางอะไรเงี้ย ก็ มาแล้วเราก็ถือว่าโอเคนะคะ โอเคในแบบ ในความรู้สึกว่ามาเถอะ มามันก็คุ้มอ่ะ มีความรู้สึกว่าฮีลใจดีนะคะ มาดูธรรมชาติสวยๆ มาสูดอากาศ ดีๆ ออกซิเจนเต็มปอด แล้วก็ ช่วงที่มาเนี่ยก็ไม่ร้อนด้วยนะคะ หลังจากนี้ก็น่าจะเป็นหน้าร้อนแหละ เราไม่แน่ใจว่ายังไง แต่เห็นคุณไกด์บอกว่าโห ถ้ามาหน้าร้อนก็อาจจะไม่ค่อยแนะนำมาก ถ้าใครไม่อยากโดนฝนแล้วอากาศดีๆ เขาก็แนะนำมาช่วงตุลาคมนะคะ ถ้าใครสนใจก็ลอง plan ดีๆนะคะ ตุลาคมน่าจะ อากาศสดชื่นเลยนะ ไม่เจอฝนเท่าไหร่นะคะ เอาละค่ะ ก็จะจบทริปของวันนี้เพียงเท่านี้นะคะ เตรียมตัวนอนและพักผ่อนพรุ่งนี้ก็เดินทางกลับที่ประเทศไทยนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะได้เพลิดเพลินไปกับวิวไปด้วยกันกับเรานะคะ ถึงแม้ว่าจะหาสาระหรือ guideline เกี่ยวกับการท่องเที่ยวไม่ค่อยได้นะคะ แต่ว่าแค่อยากให้มาชื่นชมธรรมชาติด้วยกันนะคะ เหมือนกับว่ามาด้วยกัน ตามกันไปอย่างเงี้ย พยายามจะถ่าย ให้มันเห็นเหมือนกับเรามาเดินเที่ยวเองนะคะ ก็หวังว่า ทุกคนก็จะชอบที่นี่แล้วก็เพลิดเพลินกับบรรยากาศไปด้วยเหมือนกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนนะคะ โอกาสหน้าจะได้ไปเที่ยวที่ไหนอีก ก็หวังว่าจะได้ไปเที่ยวเร็วๆนี้เหมือนกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ โชคดีมีชัย Happy Enjoy นะคะ ขอให้มีความสุขทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย